หันมาดีๆโอ้ ดึงหญ้าเหรอครับ อ๋อนี่คือหญ้านะครับวันนี้คุณไพภูมิมาทำอะไรครับ เฮ้ มาดูข้าวคุณตาเหรอครับ
เป็นข้าวครับคุณดา
ของใครครับอันนี้มีของใครบ้างครับ
นี่ของ
ของคุณตาคุณยายเหรอครับ
ของตายายนี่นี่คงแม่เอนี่ของไอ้ฟูนี่คงพ่อเอ
มีของใครบ้างนะ มีของใครบ้างนะครับ
แล้วก็ของคุณยาย แล้วก็ของของแม่เอของพ่อเอของพี่ภู
อ๋อของพี่ปุ้ยเหรอ
ของพี่ปุ้ยก็อยู่โน่นไกลๆเลย
อยู่ไหน อ๋อพี่ อ๋อพี่ปุ้ยอยู่นู่น ข้าวจะกินหมดอันนี้จะกินหมดไหมครับเนี่ย
แล้วต้น จะกินหมด หมดซะแล้ว ถึงถึงมันที่ใต้ตัวเป็ด
ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับข้าวว้าว เด็ดหญ้าครับลูกอย่าเด็ดข้าว เอาหญ้าครับ
จะจับไปไหนเนี่ย
นี่ครับมาเอาใกล้ๆนี่ครับ อ๋อนี่หญ้านะครับเด็ดได้นะครับอย่าไปดึงข้าวคุณตานะครับ วุ้ย ปาระเบิดเลยแล้วครับ ตอนนี้เย็นแล้วนะครับอันนี้เรามาเอาอะไรนะครับ
เอา
มาฟางใช่ไหมครับ เอา อันนี้กินอะไรมานะครับ
กินไอติมมา
นี่ตีหมอพรุ่งนี้เอามาเอาฟางนะครับ พรุ่งนี้ที่โรงเรียนมีอะไรนะ ปลูกผัก
เจือนะ เจือ
ให้นักเรียนอนุบาลปลูกผัก เฮ้ย ไหวไหมล่ะเนี่ย
นะเอาไหม
ใบภูจะปลูกอะไรครับคุณแม่ให้ปลูกอะไรครับ
คุณแม่ให้บุกผัก
ผักอะไรครับชื่ออะไร
ผักชื่อฟอง
กวางตุ้ง
กังบุ้ง
ถ้ากวางตุ้งไม่มีแล้วครับ เอาล้มอีกแล้วกระซีปังงัง ทำไงดีล่ะเนี่ย
โอ๊ย
เดี๋ยวเราก็จะไปแวะซื้อเมล็ดผักกันนะครับอันนี้เอาฟางไปแค่ปกคลุมเฉยๆนะครับ อันนี้ดอกหญ้าจะเอาไปด้วยเหรอครับ อืมดอกหญ้าอะไรเนี่ย
เอายาใกล้ๆ
โอ้ดูข้าวคุณตาดิครับยี่สิบกว่าก็จะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ชึบ เอ้ย ขาซี่ปังงางอีกแล้วครับ เสียบไปให้ใครดูครับ
จะให้คุณพ่อดูครับ
เอาไปฝากใครครับ
เอาไปฝากคุณพ่อเอ
อืมคุณพ่อเอ๋ หมดหรือยังครับ
ยังไม่หมดครับ
สี่โมงเย็นนะครับห้าจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้
โอ้ย เอโดปะโด ปะโด
มีแดดนิดหน่อยนะครับ
โดโดปะโด
พอได้หายหนาวนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ แต่ไปเอ้ย กาซีปางงางอีกแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะกลับมาแล้วบ๊ายบายเพื่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดีๆนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมอะไรครับ
กดที่ใช้กดกระดิ่งบ๊ายบาย
อ่าโอเค